สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ ## EP ที่ 468 ค่ะ ดราม่าของเราในวันนี้มาจากวงการร้านขนมหวานค่ะ เมื่อร้านขนมหวานเล็กๆ เจ้าหนึ่ง ถูกฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์เป็นมูลค่ากว่า 102 ล้านบาท จากร้านขนมเจ้าดังนะคะ แต่ว่าเรื่องมันกลับพลิกค่ะ เมื่อจริงๆ แล้วสิ่งที่ถูกหมายเตือนนั้นไม่สามารถจดลิขสิทธิ์ได้ แถมยังมีข่าวว่าจริง ๆ แล้วร้านใหญ่ร้านดังอีกต่างหากที่เป็นฝ่ายละเมิดลิขสิทธิ์คนอื่น แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงสรุปคดีมันพลิกยังไง แม่ไก่ทองคืออะไร ลูกไก่ทองคืออะไร ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน เราก็ไปฟังทั้งหมดได้ในแฮชแท็กปังชาและแฮชแท็กลูกไก่ทองค่ะ ดราม่าวันนี้อาจจะฟังแล้วเครียดเรื่องกฎหมายนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปคลายเครียดด้วยเกมสนุกๆ อย่าง
ฮงไคสตาร์เรล
เกมนี้เป็นเกมล่าสุดจากผู้พัฒนาเกมมือถือสุดฮิตอย่าง Genshin Impact นะคะ รอบนี้ผู้พัฒนาชวนทุกคนไปสนุกกับคอนเซปต์เกม
RPG แฟนตาซีตะลุยกาแล็กซี่
ที่จะให้ผู้เล่นได้สวมบทบาทเป็นผู้บุกเบิกออกสำรวจโลกต่างๆ ในจักรวาล ใครที่ตามเนมอยู่เนี่ยก็พอจะรู้เนาะว่าเนมมีความเป็นเกมเมอร์ระดับหนึ่ง และบอกเลยว่าเกมนี้เล่นไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ มันเป็นเกมแบบ Turn Based ให้เราเนี่ยสามารถจัดวางทีมวางกลยุทธ์เพื่อรับมือกับศัตรูและยังมีปัจจัยอื่นๆ ที่ทำให้ผู้เล่นได้สนุกสนานกับการวางแผนเพื่อรับมือคู่ต่อสู้ด้วย ในส่วนเรื่องของตัวละครและภาพแน่นอนว่าสวยงามตามท้องเรื่องค่ะ อลังการตามแบบสไตล์ผู้สร้างของค่ายนี้อยู่แล้ว และสำหรับ patch ใหม่ 1.3 นี้ก็มี 2 ตัวละครใหม่ limited 5 ดาวค่ะ เจ้ายนจันทาและ
อูฉวน
ที่บอกเลยว่า skill โคตรเมพแถมตัวละครก็สวยงามอลังการตามท้องเรื่อง วันนี้เนมก็ได้มีโค้ดมาแจกด้วยนะคะ เพื่อรับ 50 Stellar Jade ได้ฟรีด้วยนะ ใครที่สนใจก็คลิกโหลดเกมจากข้างล่างนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับลูกไก่ทองกันก่อนค่ะว่าลูกไก่ทองคืออะไร ลูกไก่ทองเนี่ยเป็นชื่อร้านอาหารไทยเจ้าหนึ่งที่มีสาขาอยู่ 8 สาขาทั่วประเทศตอนนี้นะคะ เป็นร้านที่ค่อนข้างดังพอตัวเลย แล้วเขาก็ขายอาหารไทยที่มีความเป็น luxury ค่ะ เรียกง่ายๆว่าขายอาหารไทยที่มีราคาแพง เมนูดังประจำร้านก็มีอยู่หลากหลายค่ะ แต่ว่าของขึ้นชื่อที่ดังมากๆของร้านเนี้ยเขาชื่อว่าเมนูปังชา ปังชาเนี่ยเป็นเหมือนน้ำแข็งใสใส่ชาไทยแล้วก็ท็อปปิ้งต่างๆ โดยทางร้านเนี่ยได้รางวัลมิชลินไกด์4ปีซ้อนมาตั้งแต่ปี 2018 ถึงปี 2021 นะคะ ซึ่งต่อมาทางร้านได้ต่อยอดเปิดคาเฟ่จากร้านลูกไก่ทองชื่อว่าร้านปังชาไทยรอยัลคาเฟ่ค่ะ ร้านนี้ก็จะเน้นขายแต่เมนูชาไทยโดยเฉพาะเลยนะ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวดราม่าค่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มในวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา เมื่อทางเพจของลูกไก่ทองและปังชาจู่ๆก็ได้โพสต์รูปปังชาเมนูดังของร้านพร้อมบอกว่าปังชาได้รับความคุ้มครอง เครื่องหมายการค้าลิขสิทธิ์และสิทธิบัตรสงวนสิทธิ์ห้ามลอกเลียนแบบ ดัดแปลงทำซ้ำ ซึ่งในตอนแรกหลายๆคนก็งงค่ะว่าร้านจะออกมาโพสต์ทำไมในเมื่อน้ำแข็งใสราดชาไทยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ทุกคนทำกันได้ทั่วไปนี่ มันไม่ควรจะมีลิขสิทธิ์กับสิ่งนี้นะ ก่อนที่ไม่นานทางเพจกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะได้ออกมาทำรูปอินโฟกราฟิกอธิบายเรื่องราวอย่างสวยงามสรุปใจความง่ายๆ ให้ความรู้ที่น่าสนใจไว้ว่า ลิขสิทธิ์คือความคุ้มครองทางกฎหมายที่ให้แก่เจ้าของผลงานที่เกิดจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์จะเกิดขึ้นทันทีหลังจากการมีการสร้างสรรค์ผลงานโดยไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนเช่น งานวรรณกรรม งานศิลปกรรม หรือลิขสิทธิ์ในธุรกิจอย่างเช่น ภาพถ่าย display สินค้าลวดลาย หรือภาพวาดบนภาชนะใส่อาหาร ในส่วนของอาหารสามารถขอจดอนุสิทธิบัตรได้กรณีที่เป็นการประดิษฐ์ขึ้นใหม่ ให้ใช้สอยได้มากขึ้น แต่มีความซับซ้อนไม่มากทางเทคนิค อย่างเช่น สูตรอาหารเจลสำหรับพกพา แต่ในกรณีของน้ำแข็งใสราดชาไทยเนี่ยมันมีมานานแล้วจึงไม่สามารถมีใครจดสิทธิบัตรได้ แล้วอ้างเป็นสิทธิบัตรแต่เพียงผู้เดียว ที่ทางร้านอาหารร้านนั้นจดจริงๆเนี่ยคือภาชนะใส่ปังชาเท่านั้นค่ะ ดังนั้นผู้ประกอบการสามารถใช้คำว่าปังชาได้และยังขายเมนูน้ำแข็งใสราดชาไทยได้ แต่ไม่ควรใช้รูปแบบหรือฟอนต์การนำเสนอที่ชวนให้นึกถึงแบรนด์นั้นๆ สรุปก็คือตัวปังชาของร้านลูกไก่ทองเนี่ยไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไรนะคะ ที่มีอ่ะคือส่วนของเครื่องหมายการค้ากับภาชนะที่ใช้ใส่อาหารเท่านั้น เรื่องราวก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรค่ะ ทางเพจลิขสิทธิ์ทางปัญญาก็มาคลายความสงสัยให้กับประชาชนเฉยๆ จนกระทั่งวันที่ 29 สิงหาคม ทางเพจหมายจับกับบรรจงได้โพสต์ว่ามีร้านขนมร้านหนึ่ง โดนทนายส่งแจ้งเตือนเรียกเงิน 102 ล้านบาท เจ้าของร้านเปิดขนมปังปิ้งชาเครื่องดื่มที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายเป็นร้านริมถนน เปิดมาตั้งแต่ปี 64 ใช้ชื่อร้านว่าปังชาล่าสุดมีบริษัทในกรุงเทพที่เพิ่งไปจดเครื่องหมายการค้ามาเมื่อประมาณ 2-3 เดือนก่อน ให้ทนายส่งโนติเรียกค่าเสียหาย 102 ล้านบาท ถ้าไม่จ่ายจะมีค่าปรับวันละ 10,000 บาท ต่อ 1 ล้าน ทั้งที่โลโก้ของทางร้านก็ไม่เหมือนกับร้านใหญ่ร้านดังดังกล่าว และตนไม่มีเจตนาจะไปลอกเลียนแบบใคร นอกจากนี้ยังมีร้านอื่น ๆ ที่ใช้คำว่าปังชาก็ถูกเรียกค่าเสียหายอีกเช่นกัน เท่านั้นแหละจ้ะทวิตแตก เพราะหลาย ๆ คนรู้อยู่แล้วว่าปังชาเนี่ยคือเมนูของขึ้นชื่อของร้านลูกไก่ทอง และก่อนหน้านี้ทางร้านลูกไก่ทองเองก็เพิ่งจะมาโพสต์เรื่องลิขสิทธิ์ไปแฮชแท็กปังชากับลูกไก่ทองก็เลยพุ่งทะยานขึ้นในทวิตทันทีค่ะ หลาย ๆ คนมองว่าคำว่าปังชาเนี่ยมันเป็นคำศัพท์สามัญนะทางร้านมีสิทธิ์อะไรถึงเอาไปจดลิขสิทธิ์ได้อะแบบนี้มันเป็นการที่ร้านใหญ่รังแกร้านเล็กชัดๆ แล้วเวลาเราพูดถึงปังชา เราก็ไม่ได้นึกถึงปังชาร้านลูกไก่ทองนะ อันเนี้ยภัยความมั่นหรือเปล่า ใช้ความเป็นนายทุนจดสิทธิบัตรผูกขาดทางการค้าแล้วไล่ฟ้องชาวบ้านตัวเล็กๆ ปังชาเขาก็มีขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองมานานแล้ว แบบนี้เป็นการรังแกคนตัวเล็กชัดๆนะ มีการไปสัมภาษณ์ร้านปังชาที่ได้รับนอตีตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเครียดมากได้รับหมายมาตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคมแล้ว เขาใช้ชื่อร้านปังชามาก่อนที่ทางร้านใหญ่จะจดลิขสิทธิ์อีก แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตนถึงใช้ต่อไปไม่ได้นะ ต่อมาค่ะก็มีผู้เสียหายอีกหนึ่งร้านแสดงตนนะคะ เป็นร้านที่หาดใหญ่บอกว่าโดนส่งนอติเรียก 700,000 บาทให้จ่ายภายใน 7 วัน ไม่งั้นจะปรับอีกวันละ 10,000 บาท คือร้านเนี้ยหนักกว่า เพราะว่าไม่มีเมนูน้ำแข็งใสเลยสักเมนูเดียว น้ำแข็งใสใส่ชาไม่ต้องพูดถึงแค่น้ำแข็งใสก็ไม่มีแล้ว สิ่งที่เขาขายอ่ะมันคือขนมปังราดซอสชาไทยค่ะ ซึ่งทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ออกมาระบุแล้วว่ามันไม่มีใครสามารถจดลิขสิทธิ์คำนี้ได้ ดังนั้นร้านลูกไก่ทองก็เลยโดนด่าแบบเต็มคาราเบล ในบรรดาโพสต์ด่าทั้งหลายเนี่ยมันจะมีโพสต์ที่พูดถึงร้านอาหารร้านหนึ่งชื่อว่าร้านไก่ทองนะคะ ซึ่ง ลักษณะโลโก้ร้านแล้วก็ของหวานที่ขายในร้านอ่ะมันค่อนข้างจะคล้ายกับร้านลูกไก่ทองมาก หลายๆคนก็เลยพยายามเตือนกันว่าร้านไก่ทองกับร้านลูกไก่ทองอ่ะเป็นคนละร้านกันนะ อย่าไปด่าผิดร้านนะ แต่หลายคนก็มีความเอ๊ะเหมือนกันว่าถ้ามันคล้ายกันขนาดนี้ทำไมร้านลูกไก่ทองถึงไม่ส่งหมายเตือนไปร้านไก่ทองบ้างอ่ะจนในที่สุดค่ะความสงสัยก็ได้ถูกคลี่คลายออกนะคะ เมื่อมีคนค้นพบว่าจริงๆแล้วร้านไก่ทองเนี่ยเป็นของคุณแม่แล้วก็ลูกสาว ส่วนร้านลูกไก่ทองเนี่ยเป็นของลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้เอามาเปิดกัน สรุปก็คือที่ไม่โดนนอตีก็เพราะว่าน่าจะเป็นญาติกันนั่นแหละ และในขณะที่ในทวิตกำลังส่งเสียงถกเถียงกันช่วงเชียงช่วงเชียงค่ะ ก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านทรัพย์สินทางปัญญาออกมาพูดถึงกรณีนี้นะคะ โดยสรุปเลยคือสิ่งที่ร้านลูกไก่ทองจดทะเบียนเนี่ยมี 2 อย่างก็คือ 1 ถ้วยไอศครีมเป็นการจดสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ 2 เครื่องหมายทางการค้ามีการจด 3 รูป ได้แก่รูปผู้หญิงนั่งอยู่กับถ้วยไอศครีม 2 โลโก้วงรีข้อความสีดำ 3 โลโก้วงรีข้อความสีขาว ซึ่งทั้ง 3 อย่างนี้มีข้อความเขียนไว้ว่าไม่ขอถือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว การสละสิทธิ์เนี่ยหมายความว่าคนอื่นสามารถใช้คำคำนี้ได้นะคะ แต่ห้ามนำมาจัดวางในรูปแบบที่เหมือนกับโลโก้ทางการค้าของทางร้านอะสรุปคือทุกคนสามารถใช้คำว่าปังชาได้ ตราบใดที่เขาไม่ได้เอาโลโก้ไปทำเหมือนทางร้านหลังจากโดนด่าอยู่สักพักค่ะ ทางร้านลูกไก่ทองก็ได้มีการติดต่อมาทางเพจหมายจับกับบรรจงนะคะ บอกว่าขอโทษต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น จากนั้นก็ให้คุยกับทีมกฎหมายของร้านค่ะ โดยสรุปคือส่งนอติไป 2 ร้าน คือร้านที่เชียงรายกับร้านที่หาดใหญ่เพราะมีคนแจ้งมาว่าเขาเข้าใจผิดคิดว่าร้านที่เชียงรายเป็นสาขาของปังชาคาเฟ่ส่วนอีก 3 แห่งโทรไปหาแล้วยินดีแก้ไขจึงไม่ได้มีการส่งนอติไป เรื่องที่เรียกค่าเสียหาย 102 ล้านบาท คิดจากมูลค่าแบรนด์ในตลาดของปังชาคาเฟ่ที่พยายามปั้นแบรนด์ให้เป็นแบรนด์ luxury โดยเจ้าของแบรนด์เป็นฝ่ายกำหนดตัวเลขเองไม่ใช่สำนักงานกฎหมาย ส่วนร้านที่หาดใหญ่เพิ่งเปิดได้ไม่นานและไม่ได้ใช้คำว่าปังชาในชื่อร้านโดยตรง แต่มีชื่อในเมนูขนม และมีคำที่ปรากฏในป้ายทางเข้าร้าน จริงๆ จุดประสงค์ของการส่งนอติไม่ได้ตั้งใจจะฟ้องเพียงต้องการให้ยุติการละเมิด และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการฟ้องร้องใครแต่อย่างใด ส่วนที่คิดว่าทำไมถึงคิดว่าตัวเองได้ลิขสิทธิ์เพราะว่าตัวเองได้รับเอกสารสิทธิ์จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา ต้องถามกรมทรัพย์สินทางปัญญาฝ่ายกฎหมาย มีการยกตัวอย่างอย่างเช่น โออิชิและกระทิงแดงเป็นคำสามัญที่สามารถจดสิทธิบัตรทางการค้าได้ กระแสสังคมตอนนี้มีข้อมูลเอกสารบางส่วนในโซเชียลที่คลาดเคลื่อน จากนั้นค่ะทางแบรนด์ก็ได้มีการออกแถลงมานะคะ บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทางร้านขออภัยมีการสื่อสารและทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน น้อมรับทุกคำติชมขอบคุณกรมทรัพย์สินทางปัญญา ที่ได้ให้ข้อมูลและหาแนวทางการแก้ไขร่วมกัน ที่สำคัญกราบขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมกันโพสต์แสดงความเห็นอธิบายข้อมูลที่เป็นประโยชน์ขอบพระคุณจริงๆก็ประมาณนั้นค่ะ แต่ทุกคนสังเกตไหมว่าในคำขอโทษและขอบคุณที่เขาโพสต์มา ไม่มีคำไหนเลยที่ขอโทษทางร้านที่เขาส่งนอติไปฟ้อง100 กว่าล้านนะ เพราะเหตุนั้นเองชาวเน็ตก็เลยยิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ค่ะ หลายคนมองว่าทางร้านลูกไก่ทองอ่ะเป็นแบรนด์ที่ตัวใหญ่มากแล้วไปรังแกร้านเล็กๆเรียกเขาไป100 กว่าล้านอ่ะคิดว่าคนที่โดนหมายเรียกอ่ะจะรู้สึกยังไง1 เดือนที่เขาผ่านไปเขาจะเครียดแค่ไหน คุณแค่ออกมาบอกว่าคุณสื่อสารผิดพลาดแล้วจบเนี่ยนะคิดว่ามันได้เหรอข้อความในจดหมายระบุชัดเจนว่าให้จ่ายเงิน100 กว่าล้านภายใน 7 วัน ถ้าคนเปิดจดหมายเป็นพี่ป้านาอา เป็นคุณลุง คุณตา คุณยาย แล้วเขาเกิดช็อกเสียชีวิตขึ้นมาจะทำยังไง หรือถ้าเกิดเจ้าของแบรนด์เกิดคิดสั้นขึ้นมา คุณรับผิดชอบไหวเหรอ และเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เมื่อในวันที่ 31 สิงหาคม หรือก็คือวันนี้มีคนคนหนึ่งออกมาโพสต์ Facebook ว่าก่อนจะไปไล่ฟ้องลิขสิทธิ์กับคนอื่นหันมาดูรูปโลโก้สินค้าในร้านตัวเองก่อนไหม ภาพวาดลายเส้นผู้หญิงชุดไทยนั่งพับเพียบก้าวมวยพันอกทัดดอกไม้ใส่สร้อยคอมือขวายื่นเหยียดยาวนั่นคิดว่าคิดเองเหรอ หรือว่าเอาแบบวาดมาจากไหน ภาพนี้เป็นภาพจากปฏิทินรีเจนซี่เมื่อปี 2550 เป็นผลงานการออกแบบชุดไทยและการจัดวางลีลาท่าทางโดยผมเอง เท่านั้นแหละค่ะชาวเน็ตก็แห่กัน repost นี้รัวๆว่าสุดท้ายแล้วทางร้านเองก็ละเมิดลิขสิทธิ์คนอื่นนี่หว่า แถมภาชนะที่ใส่ปังชาที่ทางร้านไปจดลิขสิทธิ์ไว้อะจริงๆแล้วมันมีขายในเว็บช้อปปิ้งของจีนแบบเกลื่อนกลาดจนหลายคนตั้งคำถามว่าตกลงแล้วอะเขาคิดภาชนะเองหรือว่าไปเอาจากจีนแล้วมาจดลิขสิทธิ์ในไทยกันแน่นะเช้าวันที่ 31 ค่ะ ทีมงานทางกฎหมายของร้านปังชาได้โฟนอินเข้าไปในรายการคุณสรยุทธ์นะคะ อธิบายโดยสรุปคือ จริงๆแล้วตอนปี 61 ทางร้านพยายามจะจดทะเบียนคำว่าปังชาแต่ไม่ได้เนื่องจากเป็นคำสามัญทางทีมกฎหมายก็เลยบอกว่ามันมีอีกวิธีคือการพัฒนาแบรนด์จนกลายเป็นที่รู้จักแบบว่าถ้าพูดถึงคำว่าปังชาเราต้องคิดถึงร้านลูกไก่ทองเท่านั้น ทางร้านก็เลยพยายามปั้นแบรนด์ขึ้นมาค่ะ ก็เลยมีการเปิดเป็นคาเฟ่ปังชาจนปี 65 รู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้วก็เลยยื่นขออีกรอบ ตามเอกสารที่ได้มาจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา ไม่ได้ระบุให้ทางร้านสละสิทธิ์คำว่าปังชา ดังนั้นถ้ายึดตามเอกสารคำว่าปังชาจึงเป็นของทางร้านแต่เพียงผู้เดียว ไม่ได้ห้ามใครทำน้ำแข็งใสใส่ชาไทย แต่ห้ามทำน้ำแข็งใสใส่ชาไทยแล้วตั้งชื่อว่าปังชา และต่อให้ไม่ใช่น้ำแข็งใสใส่ชาไทยอ่ะจะตั้งชื่ออะไรในร้านอาหารว่าปังชาก็ไม่ได้ เพราะว่าตัวลิขสิทธิ์อ่ะมันบอกไว้ว่าลิขสิทธิ์เนี้ยเป็นของทางร้านแต่เพียงผู้เดียวคำว่าปังชาไม่ใช่ศัพท์เฉพาะแต่เราจดทะเบียนได้เพราะมันเป็นคำสามัญที่มีลักษณะบ่งเฉพาะ ซึ่งตัวแทนกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็อนุมัติ จุดประสงค์ของทางร้านที่ส่งโนติไปคือ 1. ยุติการละเมิด 2. ไม่ต้องการให้มีใครได้รับความเสียหาย ถ้าต้องการจะฟ้องจริงๆ เราฟ้องไปแล้วไม่ส่งแค่โนติหรอก ส่วนเรียกค่าเสียหาย 102 ล้าน เนื้อหามันรุนแรงไปเนาะ ถือว่าก็ขอโทษแทนคนออกเอกสารตัวนี้ด้วย ความผิดพลาดของทางร้านคือการกำหนดตัวเลขที่มันสูงเกินไปจนรู้สึกว่าเกินสมควร ไม่ได้ตั้งใจจะขู่ให้กลัว เราแค่อยากให้หยุดใช้เฉยๆ เราแค่พยายามรักษาสิทธิ์ของเรา พยายามทำตามหลักการ ตัวเลข102 ล้านคือความภูมิใจของทางร้านสรุปง่ายๆคือทางทีมกฎหมายของทางร้านก็ยืนยันว่าก็ในเอกสารของกรมทรัพย์สินทางปัญญา เขาไม่ได้บอกให้ทางร้านสละสิทธิ์คำว่าปังชา ดังนั้นคำว่าปังชาก็เลยเป็นลิขสิทธิ์ของเขา ก็คือยืนยันแหละว่าทางร้านมีสิทธิ์ใช้คำว่าปังชาแต่เพียงผู้เดียว ยิ่งทำให้ชาวเน็ตไม่พอใจหนักเข้าไปใหญ่ค่ะ แถมเขามองด้วยว่าก่อนที่บอกว่าเรื่อง102 ล้านตัวเลขมันเยอะเกินไปเนาะมันเป็นการขอโทษที่แบบ ขอโทษเหมือนไม่ขอโทษอะขอโทษแบบประชดอะกระแสแบนร้านลูกไก่ทองแล้วก็ร้านปังชาก็เลยเกิดขึ้นนะคะ ชาวเน็ตแห่เข้าไปกด1ดาวรัวๆ ถึงขั้นมีการแชร์ลิงก์ให้ feedback กับทางมิชลินผู้ที่ให้รางวัลมิชลินไกด์เพราะว่ามันมีกฎอยู่ว่าร้านที่ถูกแนะนำเนี่ยจะต้องไม่สร้างผลกระทบต่อชุมชนและความรู้สึกของผู้เดินทาง หลายคนแนะนำให้ไปรีวิวในเว็บจีนด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาบอกกันว่าลูกค้าของร้านลูกไก่ทองกับปังชาคาเฟ่ไม่ใช่คนไทยแต่เป็นคนจีน เพราะฉะนั้นต่อให้คนไทยแบนไปอ่ะเขาก็ไม่ได้รู้สึกได้รับผลกระทบอะไรหรอกหลังจากนั้นในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ค่ะ คุณแก้มเจ้าของร้านปังชา แล้วก็เจ้าของร้านลูกไก่ทองเนี่ยได้โฟนอินเข้ามาในรายการนะคะ จับใจความโดยสรุปคือกราบขอโทษทุกๆคน ตอนนี้เศร้ามากที่ทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนในการสื่อสารของทางร้าน ขอโทษน้องปังชา2ร้านที่ถูกหมาย อยากไปขอโทษด้วยตัวเอง และขอโทษประชาชนทุกๆคน เราไม่ได้มีเจตนาจะฟ้องใครที่เรียกร้อย2ล้านคือดูจากเคสต่างประเทศ สรุปคือตอนนี้คำว่าปังชาทุกคนสามารถใช้ได้หมดที่จดไปเป็นแค่เครื่องหมายทางการค้าโลโก้ของร้านเท่านั้น ส่วนผู้หญิงในโลโก้ร้าน ทางร้านได้จ้างให้คนคนหนึ่งวาดขึ้นมา แต่ถ้าน้องไปเลียนแบบภาพมาจากไหน อันนี้เราไม่ทราบ เราต้องขอโทษมากๆ ขอโทษจริงๆ ขอให้ทุกคนให้โอกาสแก้มด้วย ขอให้โอกาสทางแบรนด์ด้วย หากมีอะไรทำให้ทุกคนเสียใจและผิดหวังวันนี้แก้มขอน้อมรับ อันนี้ก็คือเรื่องราวดราม่าทั้งหมดของทางปังชาค่ะ สรุปก็คือตอนนี้ทางเจ้าของแบรนด์ก็ออกมาประกาศแล้วว่าทุกคนเนี่ยสามารถใช้คำว่าปังชาได้โดยไม่ผิดกฎหมาย แล้วก็จะไม่มีการส่ง notice ใดๆแล้วนะ ความเห็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือลูกไก่ทองคือเคสของตัวอย่างจากร้านธรรมดาที่มีชื่อเสียง กลายเป็นร้านที่คนรังเกียจเยอะอย่างน่าตกใจภายใน 2 วัน เรื่องนี้เป็น case study ของร้านอาหารต่างๆ ที่ต้องศึกษาไว้นะคะ เพราะว่าจริงๆ จุดประสงค์ของร้านเองอ่ะก็คงอยากให้แบรนด์ไปได้ไกลกันการก๊อปปี้อะไรอย่างนี้แหละ แต่พอมันมีข่าวแบบนี้ออกไปมันก็เลยกลายเป็นกระแสด้านลบ ซึ่งน่าจะยากที่จะฟื้นคืนแบรนด์ขึ้นมานะดราม่าก็ประมาณนี้ค่ะ เรื่องเดียวที่เราสงสัยเลยนะ คือคนที่เข้าใจผิดว่า ร้านปังชาที่เชียงรายคือสาขาของร้านปังชารอยัลทีอ่ะคือมันไม่มีหน้าตาหรือเมนูอะไรเหมือนกันเลยอ่ะเราไม่เข้าใจว่าอะไรดลจิตดลใจให้เขาเข้าใจว่ามันคือสาขาของร้านปังชารอยัลทีนะโอเคค่ะ ดราม่าก็ประมาณนี้ค่ะ ใครมีความเห็นยังไงกันบ้าง คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ และใครที่กำลังหาเกมเล่นอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืม
HonkaiStar Rail
โหลดได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้านะ บ๊ายบาย